สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะหลังเกมนะครับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาพูดถึงคริสเตียโน โรนัลโดว่าเขามั่นใจว่าหากคริสเตียโน โรนัลโดฟิตเต็มที่เมื่อไหร่เขาจะสามารถยิงประตูได้มากขึ้นโรนัลโดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมบุกไปเยือนเชริฟโรนัลโดวัย 37 ปีแล้วเขาสามารถยิงประตูแรกในฤดูกาลนี้จากลูกจุดโทษนั่นเองเอริกเทนฮากได้กล่าวว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะเริ่มฤดูกาลนี้อย่างช้าๆ เขาพลาดช่วง pre-season ไป เขาจำเป็นต้องทำงานอย่างหนักและทุ่มเท เพื่อที่จะให้ระดับความคิดเขานั้นถูกต้อง เขาจะสามารถยิงประตูได้มากกว่านี้ คุณสามารถเห็นได้เลยว่าหลายๆ จังหวะมันใกล้เข้ามาแล้ว หากเขาฟิตมากกว่านี้เมื่อไหร่เขาจะสามารถจบสกอร์ได้ ผมคิดว่าเขามีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ เขามีความทุ่มเทอย่างมากเขากำลังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวของเขา ผมพอใจในจุดนี้มาก โรนัลโดต้องการยิงประตูมากขึ้น และเราก็มีความสุขกับเขา ทีมต้องการให้เขาทำประตู และเขาก็มีความสุขมาก ก็จากนี้ไปนะครับก็ต้องรอดูว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะสามารถทำประตูเพิ่มได้อีกหรือไม่ งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย